แล้วเราก็อยู่ไกลกันมากอย่างที่ผมดูในเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยกว่ากิโลใช่ไหมครับ แต่ว่าเรามาเจอกันได้ด้วยความรักล้วนๆเลยอะครับ ความรักมันทำให้เรามาเจอกัน แล้วก็ผมหวังว่าความรักมันจะทำให้เราได้ไปเจอกันอีกหลาย ๆ ที่แล้วก็มาเจอกันอีกเรื่อยๆนะครับ
ได้
เธอกอดเธอไว้ ไม่ให้ไปไหน เพราะนี่ไม่ใช่ฝัน นับตั้งแต่เธอเข้ามา หัวใจ ของฉันก็ไม่ต้องตามหา ใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน